บ้านเดี่ยวชั้นเดียวค่ะสไตล์โมเดิร์นค่ะบ้านหลังนี้สวยน่ารักนะคะแล้วก็พื้นที่เยอะมากๆเลยนะคะเนื้อที่ 155 ตารางวาค่ะราคา 2,390,000 บาทนะคะบ้านเดี่ยวหลังนี้นะคะอยู่ใกล้สนามกีฬาทุ่งบูรพาค่ะขนาด 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะคะ 1 ห้องโถงแล้วก็ 1 ห้องรับแขกแล้วก็มีห้องครัวด้วยนะคะมีโรงรถนะคะจอดในบ้านได้มากกว่า 2 คันค่ะด้านหลังมีห้องเก็บของแล้วก็พื้นที่สำหรับนั่งเล่นอีกเยอะเลยนะคะแถมฟรีไปเลยค่ะเครื่องปรับอากาศ 2 เครื่องค่ะเครื่องทำน้ำอุ่น 2 เครื่องนะคะแล้วก็เฟอร์นิเจอร์และเครื่องใช้ไฟฟ้าบางส่วนนะคะตามภาพที่เห็นนะคะใกล้สนามกีฬาทุ่งบูรพานะคะใกล้สวนสัตว์อุบลราชธานีนะคะห่างจากถนนแจ้งสนิทเพียงแค่ 700 เมตรเท่านั้นนะคะเดินทางสะดวกค่ะเข้าออกได้หลากหลายเส้นทางนะคะบ้านหลังนี้ค่ะบ้านเลขที่ 285 นะคะซอยคนบ้านทุ่งค่ะตำบลหนองขอนอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะคะพิกัดครูหมีก็แปะไว้ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะคะ ถ้าชอบบ้านหลังนี้นะคะเนื้อที่เยอะๆแบบนี้ก็ทักสอบถามครูหมีแล้วก็นัดเข้าชมตัวบ้านได้เลยนะคะหรือว่าถ้าใครนะคะกำลังมองหานะคะบ้านแบบไหนพิกัดใดหรือว่าที่ดินแปลงใดนะคะก็ทักสอบถามเพิ่มเติมได้ค่ะวรรณวรินทร์บ้านและที่ดินของเรานะคะบริการครบตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นการบริการตรวจสอบเครดิตวงเงินกู้ฟรีไปเลยนะคะแล้วก็บริการยื่นกู้สินเชื่อธนาคารก็ฟรีนะคะเราพร้อมดูแลคุณทุกจังหวะของการมีบ้านค่ะยังไงก็ทักสอบถามครูหมีได้นะคะ